ผู้ชมคนไหนที่สนใจอยากจะเติมเกม ผมขอแนะนำสำหรับร้าน Over Top Up ราคาถูกกว่าเติมเอง ไม่โดน refund ปลอดภัย 100% มีเกม ROV กาลินชา เปส และเกมอื่นๆอีกมากมาย คุณผู้ชมคนไหนที่สนใจอยากจะเติมเกม ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ
กราบสวัสดีนะครับชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ และแล้วนะครับ แต้มของผมก็ถึง 1,500 แต้มไปที่เรียบร้อย ซึ่งผมก็ได้ กล่าวในโพสต์เอาไว้นะครับว่าถ้าถึง 1,500 แต้มนะแล้วก็ในคลิปด้วย ผมก็จะมาแลก รุดกุลิตในสัปดาห์ที่ 2 ในลีกของพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับ ผมก็ใช้ระยะเวลาในการดองก็ค่อนข้างที่จะนานนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้นานขนาดนั้นเพราะว่ามันยังอยู่ในสัปดาห์ที่ 4 ก็ยังไม่ถึงพวก TOTS หรือว่าพวก UTOTS ประมาณนั้นนะ แต่ว่ากิจ TS อยู่ยาวๆนะผู้ชม อ่ะรุดกุลิต จะได้เข้าทีมผมนะครับ ผมมองว่า1,500 แต้มข้อค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามาผู้ชม และแล้วนะครับรุดกุลิต เป็นตัวที่ 2 นะครับสำหรับในการที่จะไป OVR 114 ของผมนะครับ แลกไปเลยผู้ชมสำหรับรุดกุลิต เข้าทีมผมนะครับ เนเธอร์แลนด์ CM เฮ้ย ไอคอน โอ้โห มาว่ะ รุดกุลิตนะครับ OVR 109 นะ ตัวที่ผมอยากได้มานานนะครับผมจะตีไปเม็ดส้มนะ นี่นะครับ เท่ากับว่าในทีมผมตอนนี้ก็ มี OVR 109 ตัว TS 2 คนด้วยกันนะครับ จะมีอองลีนะที่ผมเปิดได้ ใน EP ที่ผมทำแรกๆเลยนะครับสำหรับไป OVR 114 นะครับ ผมก็จะมาแทนตัวนี้นะครับ นี่ ตัวที่ 2 ของผมนะครับ ที่จะ Full TS นะ รอดูได้เลยนะ เดี๋ยวผมเติมหนักๆ รอเงินเดือนออกแล้วผู้ชมฮึบๆหน่อยนะ ผมก็ฮึบไปเหมือนกันนะ ไป ผมจะตีนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอแลกมาร์คเชเพิ่มก่อน
5 minutes later.
ตีตรงนี้ก็ยังไม่ได้ลุ้นอะไรหรอก เพราะว่ามันแทบจะ 100% อยู่แล้วนะครับ โอเค ไป ชิวๆนะครับ ชิวๆ ดูได้ว่าผมจะติดเม็ดส้มนะ ใช้มาร์คเชไปเท่าไหร่นะครับ รอดูนะผู้ชม อันนี้ก็ชิวๆนะครับ นี่ชิวๆนะ ต่อไปไปเม็ดแดงนะ อาจจะยากขึ้นมา รับนิดนึงนะครับ ไป กดยกเลิก แล้วก็กด 1 2 4 5 เอามาร์คเชถอยออกนะครับ แล้วก็กดตีนะครับ ทำทรงเหมือนตี 100% นะครับ แต่กดแค่ตัวเดียวนะครับ ว่าแล้วไม่ติด โอเค ตัวที่ 2 ไปเลยชิวๆ โอ้โห ไม่มาวะตัวที่ 3 ไป ต้องติดแล้วล่ะ โอ้โห ตัวที่4นี่ คิดหนักเลยนะคุณผู้ชม โอ้โหหนักว่ะคิดหนักจริงด้วยตัวที่5มา ตัวที่5นี่พิจารณาเลยอะ โอ้โหเจ๊งนะผู้ชม ฉะนั้นแล้วผมขอตี ต่อไปครับ โอ้โหไม่มาจริงว่ะเม็ดแดงเฮ้ยเอาดี เฮ้ยใช้ไป 6-7 ตัวแล้วนะ
What? What the fuck?
100% ดีกว่าคุณผู้ชม แม่งเอ้ย ดูท่าทางน่าจะยาวนะ เจ๊งยาวนะผู้ชม นี่แหละเม็ดส้มนะครับผมจะตี แค่ตัวเดียวนะครับ ไป ผมว่ายังไงก็ต้องติดแหละวะองลียังติดเลย ชดเชยให้หน่อยที่ไม่ได้ติดเม็ดแดงอ่ะ ถือว่าเราเจ๊งนะผู้ชมเม็ดแดง ดูว่าเม็ดส้มผมจะเจ๊งหนักหรือเปล่าเนี่ย ไป โอ้โห หนักเลยวะ โอเค ไป ต้องติดแล้วว่ะกุลิต โอ้โห กุลิตเอาหน่อยเว้ย เม็ดส้มมา โอ้โหหนักว่ะหนักแล้วว่ะผู้ชม ไปเม็ดส้มรอบนี้ โอ้โห EA แม่งหิวตังจัด เฮ้ยเอาหน่อยดิวะ ไม่ตลกนะเว้ย EA โอ้โหผู้ชม เอาเรื่องว่ะ EA แม่งหิว จัดเลยนะ ดูดิไม่ติดเลยเม็ดส้ม ไป โอ้โหหนักว่ะผู้ชม โอ้โห เอาเรื่องว่ะ อ่ะสัก 80% แล้วกันนะ ผมว่ายังไงมันก็ต้องติดแหละวะ เฮ้ยเอาดี
It's so narrow at the bottom.
เย็ดเป็ด 80% ผมไม่ติด เฮ้ยเอาดีคุณผู้ชม โอ้โห เอาเรื่องว่ะ คุณผู้ชมเห็นเหมือนผมปะ 80% แม่งไม่ติดโอ้โห เย่ เอ็งทำอะไรวะ หนักเลยคุณผู้ชม แต่ว่าเยมันเอาจริงนะคุณผู้ชมมาร์คเชผม กินเรียบเลยนะแดกเรียบหมดโอ้โห 80% นะเป็นครั้งแรกในคลิปนี้นะครับที่ผมตีไม่ติดปกติมันก็ควรติดนะ โอ้โหผมนี่หนักเลยวะ ไปเดี๋ยวขอ up skill ก่อนนะครับ ไป up ไปแล้วนะครับ stack ก็จะประมาณนี้เลยคุณผู้ชม อ่ะประมาณนี้ผู้ชมก็เป็นตัวที่2นะครับสำหรับ รุดกุลิตนะได้เอาเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะ คิดเห็นยังไงบ้างผู้ชม ก็จะเป็นแพ็คนี้เลยนะครับการฉลองสิ้นสุดซีซั่นนั่นเองเนี่ย ผมรอให้มันครบ ส่วนของรีเซ็ตตรงนี้นะครับให้มันมาครบก่อนนะครับให้มันมาแบบฟรีหมดทุกอย่างนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะ จัด เติมให้แน่นอนนะไม่ต้องห่วงนะว่าไงผมก็ต้องเอาหนักแล้ว TS นะครับ EA มันเอาผมก็ต้องเอาคืนนะครับ ใครจะรอดหรือใครจะร่วงนะครับรอลุ้นกัน รอลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ส่วนของแพ็คตัวนี้ก็น่าลุ้นอยู่น่าลุ้นอยู่เดี๋ยวดูก่อนถ้ามันยังไงก็อาจจะเติมนะครับ ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะถ้าเกิดว่าใครชอบนะไม่มากไม่น้อยยังไงฝากเป็นแรงใจให้ผมคนละ1ไลค์กดติดตามนะครับ สามารถกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นแรงใจให้กับผมนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะคุณผู้ชม คลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรฝากติดตามมันต่อไปนะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
Jack it up.